사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다. 우리가 만든 love.
Day three กันแล้วนะคะ รถบัสสายสีเขียว Green Line ค่ะเรากำลังจะไปเที่ยวกันต่อ ถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านริมแม่น้ำเอ้ย
ริมทะเลสาบ
ริมทะเลสาบไซโกะเป็นหมู่บ้านโบราณที่เขาบอกว่าสวยมาก มีคนมาทัศนศึกษาด้วย
เย่ เย้
เป็นบ้านแบบแหลมๆที่เป็นหญ้ามุงหลังคา
ใช่เขาบอกว่าเป็นสไตล์เดียวกับหมู่บ้านชิราคาวาโกะ นี่แล้วก็ข้างหลังนะ ถ้ามองไปเอาจะเห็นฟูจิ อยู่ตรงนู้น เห็นฟูจิไหม พับ โอริกามิเป็นหมวก
คาบุโตะ แบบนี้
โจโอโจโอค่ะเขาให้เอากล้องตรงนี้ส่องดอกไม้อันนี้นะ เรามาลองดูกันสำเร็จไหมแล้ว so cute
ให้มาดูบ้าง
จากนั้นมา
เดินเดินมีฟูจิเป็นวิวด้วย สวยมากๆ
ตายตายตาย
น้ำผึ้ง ปิวสวัย <laughs> กันเถอะ
สั่งนี้ให้เราตอกิน
เยอะมากเลย sorry
อ๋อสรุปเอารสอะไรคะระวังเครื่องนะ
พรีเมียมช็อกโกแลต
อ่าเราเข้าใจแล้ว
โออิชิเขาบอกว่าโออิชิแสดงว่าอร่อย
โออิชิแกน อ่ะหนึ่งสองสามกระโดด เพิ่งน่าเกลียดอ่ะหนึ่งสองสามกระโดด หนึ่งสองสามกระโดด
เขามีให้ชิมฟร
เอาหวานเอาไปซื้อเร็วี สามร้อยไหม
เยอะมากเลย แอปเปิลอร่อยไหม
โอ้ต้นผมเลย
หวาน
นี่แอปเปิลนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วย น่ากินมาก มีขายเครื่องประดับ
ขายเป็นถ้วยตาลเศรษฐี
ถ้วย <laughs> ยอด
น่ารักออก
นี่เป็นของกิน มีมันเผาด้วย มีถั่วด้วย โอ้ มันเผาไหม มันเผาไหม อุ้ยเขาพูดภาษาไทยด้วย
อ่า
มันเผาอร่อยอร่อย
มันเผาอร่อยอร่อย
อ่ะซื้อเด็ดมันเผาอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
มีภาษาไทยด้วยนะคะ มันเผา ซื้อมันเผามาแล้ว
กินยังไงนะ
เขาชั่งกิโลขายเป็นขีด ไม่รู้ว่าต้องปอกหรือเปล่า
กินเลยไม่ได้หรือเปล่า
ลองกินดิพึ่ง ถ้ากินเลยได้ก็กิน
กินอะไรเงี้ย
เออ
มันกินไม่ได้
ถ้ากินไม่ได้ก็ต้องปอก ก็แค่นี้เองไม่เห็นจะยากเลยอะ ร้อนปะ เขาออกมาจากเตาเลยอะ
อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ๋อ มันเป็นมันหวานเนาะ
อ่ะก็ก็มันหวาน
สุดยอด เดี๋ยวเรา
ใช่เราก็จะไปแวะ
กำลังจะไปแวะวัด
เราจะถึงตอนเที่ยงสิบห้าแต่เรา
กันนะคะ
รถรอบบ่ายโมง
ตอนนี้เรากลับมาจากหมู่บ้านแล้วเจอกันที่วัด
เราก็มีเวลา ไปหาอะไรกิน
น้องคะ น้องถ่ายรูปฝาท่ออย่างจริงจังมากเลยค่ะ ฮัลโหล
ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วค่ะ
วัดอะไร จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ปาค่ะ
วัด
วัดอ่ะ หวานวัดอะไรคะ
วัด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 
ไก่
ฟูจิโอมุโระ
วัดไก่ ฟูจิโอมุโระ
อยู่ที่สายสีเขียว สถานียี่สิบเจ็ด ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ น่าจะต้องโค้งหรือแบบโยนเหรียญปะ <laughs> โอ้โห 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 เสียงดังแบบเล่นใหญ่รัชดาลัย กระดิ่งใหญ่มาก
คนญี่ปุ่นมาเห็นคงจะช็อกตายทำอะไร
<laughs> โอ้ยวัดน่ากลัว จมูกโด่งโด่ง
เฮ้ยมันชื่อเทนงูวะ
ไม่รู้อ่ะ
หนูเห็นในเกมอะ
<laughs>
คิดว่าตัวเองเป็นไทยอนเหรอ Fly high fly high
<laughs>
빛을 쏟는 sky 그 아래선 I, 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 꿈꾸듯이 fly I, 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 My life is so beautiful.
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ไม่อยากเดินเข้าไปอะคันอะ เดินไปเลย วัดวัดวัด วัด do you mean
เอ๊ะเอ๊ะเคยเล่นมาแล้ว
<laughs> เอาเหรอ เล่นแล้วเล่นอีกไม่ได้เหรอ อ่า ล้างมือ ตักน้ำ ล้างซ้าย
อ้าวเย้
<laughs> ล้างขวา อ่า แล้วก็จริงๆมันต้องแตะปากนิดนึงอ่ะ
เราลองซ้ายกัน
แล้วก็ โอ้โหท่าสวยมากเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ไปได้แล้วค่ะ
มาอีกรอบไง น้ำไม่หมดอ่ะ
<laughs> ตักมาเยอะนะคะ นี่เหมือนมี จุดขายเครื่องรางด้วยนะคะ นี่เลย อ่านไม่ออก โอ้เครื่องรางอันใหญ่มากอะ เหมือนเป็นเสียงเซียมซีนะคะแต่จับ แต่จับไปก็จะอ่านไม่ออกนะคะ วัดเขาร่มรื่นมาก
มุมนี้สวย
นี่นะคะวัน ต้นไม้สวยอีกแล้ว อ่าเดินไปหมุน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  ขอเดินกลับมาแล้ว full turn หนึ่งรอบหนึ่งสองสามเดินมา full turn full turn อีกรอบหนึ่ง <laughs> นี่อยู่ที่สถานี Kawaguchiko นะคะ ของฝาก ช็อปได้สบายมาก แพ็กเกจเป็นน้องฟูจิ คิวคิวด้วย คิวมาก ๆ เลย น้องน่ารักมาก นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
เราจะกำลังจะนั่งรถกลับไป Shinjuku นะคะ เราก็จะ
โอ้โหความเร็วแสง
เราจะบอกลา Kawaguchiko กันตรงนี้
bye bye ฟูจิ
หายไปแล้ว
อยู่ไหนเฮ้ยอยู่หลังตึกนี้
เราถึง Shinjuku แล้วนะคะ เรากำลังจะไปช้อปปิ้งที่ทาคาชิมายะ
ถูกไหมนู่นนู่นนู่นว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 นตึกนั้นตึกนั้นข้างหลังเรา <laughs> เย้ ไปช้อปปิ้งกัน Number one เนี่ย
พี่หวานมารับเร็ว
ร้อนมากเลย
เราอยู่ Shinjuku แล้วค่ะกำลังหาร้าน
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
ซึ่งไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า
ซึ่งจริงๆก็มีหลายร้านเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย
ใช่เลย ตอนนี้มีร้านอาหารเยอะมากเลย
ก็เราก็หาร้านเนื้อไม่เจอ
อ๋อไม่เจอแต่ เขาให้แต่เฉพาะคนที่จอง
อ๋อใช่ ใช่เราไม่ได้จองมาเราก็เลยคิดว่าจะมากินไก่
ไก่ทอด อออิสไก่ นี่เราอยู่ที่ร้านไก่กันแล้ว
เป็นร้าน ร้านไก่ร้านไก่
นี่เป็นข้าวหน้าไก่
ไข่แล้วก็มีไก่ชีส
อันนี้ไก่กับชีส
แล้วก็มีไก่ทอด
โอ้น่ากินมากเหลืออีกเหลือสองอย่างยังไม่มา
อ่าชิมอันแรกเลย ไก่นุ่มมามาดูนี่
โอ้ชีส โอเคไปกินกันเถอะ ตอนนี้อยู่เหมือนกลางย่าน Shinjuku นะคะ เหมือนสยามบ้านเราไม่ เหมือนเมียงดงเกาหลีดีกว่า เราจะไปบิ๊กคาเมล่าอีกแล้ว โอ้ การ์ตูนญี่ปุ่นมากๆค่ะ คอสเพย์นะคะฮันนี่ นี่เดินอยู่ในเหมือน underground shopping นะคะ ตรง Shinjuku เมโยโกะตอนกลางคืนคนเยอะมากเลยเรียหวาน โอ้ยเหมือนห้าง ว้าวร้านเกม ขณะนี้เวลาห้าทุ่มแล้ว เราก็ยังคงคนเยอะมากๆเลย ตอนนี้นะคะเรามากินร้านมันปูย่างนะคะที่อุเอโนะ คนเยอะมากเพิ่งไปต่อคิวสิต่อคิว เดินมาไกลมาก ปลาหมึกกับเห็ดนะคะ สุดยอด รอเวลา ร้อนมากอ่ะ ยังไม่สุก
ยังไม่กิน
กินเบียร์นะคะ สุดยอดแล้วซาชิมิ ชิ้นหนาทีเดียว
See you through, and for you, I would take my time. Oh, not a face, coming waves, let me ease your mind. Oh, oh.
เฮ้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า